ครับสาธุครับท่านบุญธิดาสิริโภไคยผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามีเชิญครับอาการในจิตท่านเป็นยังไงบ้างครับสาธุ
ค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ก็มีเอาเป็นรอบล่าสุดเลยหรือยังไงดีคะ ถ้าเป็นรอบวันเสาร์ ก็ยังจำได้อยู่ ที่มี การเจริญมาวิธี สี่องค์ธรรมเพื่อดับองค์ฟุ้งองค์นิวรณ์ห้าตรงนี้ค่ะตอนแรก ก็อยู่ในช่วงการเคลียร์พื้นที่แต่ว่าก็เป็นการนั่งสมาธิแบบจริงๆเลยก็คือนั่ง กายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้าตรงนี้เลยค่ะ พอนั่งสมาธิตรงนี้ก็สำรวมจิตไปที่เสาเกินเสาหลักด้วยการเจริญมาวิธีสี่องค์ธรรม มีองค์ฟุ้งขึ้นมาก็ดับไป แล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ10 นาทีอะค่ะกว่าองค์ฟุ้งนิวรณ์ห้าเขาจะสงบลงไปค่ะกามสัญญาตรงนี้ค่ะ พอองค์ตรงนี้เขาสงบลงไปแล้วอะค่ะ ก็ จะเกิดเป็นองค์วิตกวิจารที่ขึ้นมา เขาจะขึ้นมาไม่สเปะสปะก็จะเป็นเรื่องระหว่างวัน ที่ดับไม่หมด ที่ไม่ได้ดับอะไร ก็จะขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ข้าพเจ้าก็จะเดินมาวิธีสิ่งองค์ธรรม ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องจนองค์วิตกวิจารพอเขาเริ่มจางคลาย เริ่มดับไปตรงนี้ค่ะเริ่มดับไปแค่ชั่วครู่ตรงนี้ค่ะ ข้าพเจ้าก็มีอาการ ปิติแบบฌานฤาษีปรากฏขึ้นมาปิติแบบฌานฤาษี ก็จะมีทั้งมารจิตที่ทำให้คัน แล้วก็จะมีทั้งการไอ ที่อยู่ดีก็คันคอแล้วก็ไอขึ้นมาแล้วก็มีคันเข้าไปในหู อะไรตรงนี้ค่ะก็จะเดินมาวิธีสิ่งของธรรมไปเรื่อยๆองค์ฌานฤาษีเขาค่อยๆหมุนไปค่ะก็จากองค์มารจิตตรงนี้ก็เปลี่ยนไป ตามจุดเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่ สักครู่หนึ่งเลยค่ะแล้วก็องค์นี้เขาก็พอเขาดับไปสงบลงไปจริงๆค่ะ เขาดับไปสงบลงไปจริงๆข้าพเจ้าก็จะเกิดเป็นองค์สุขขึ้นมาสุขแบบฌานฤาษีขึ้นมาก่อนค่ะ พอเกิดเป็นองค์สุขแบบฌานฤาษีขึ้นมา ก็ไม่ได้ไปยึดไปอะไรกับเขาแต่ว่า จะมีความเพลินที่เขากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เจริญมรรคที่ศีลธรรมก็สู้กับความเพลินตรงนี้ด้วยค่ะ มีการชาร์จกำลัง เป็นระยะระยะค่ะพอเริ่มช้าลงก็เร่งความเร็วยิ่งขึ้นเพื่อที่จะให้องค์ให้เขาสงบระงับที่เสาเกินเสาหลักค่ะ ก็ ต่อสู้จนครบเวลา60 นาที70 นาทีแล้วแต่วันค่ะ ก็ขั้นต่ำ1 ชั่วโมงค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะแล้วก็รอบเช้าก็นั่งทุกวันค่ะ ตอนเช้านั่งก็จะเป็นการดับ องค์นี้วันห้าองค์ฟุ้งเนี่ยแหละค่ะก็ดับจนเขาสงบลงไปจะไปอยู่ที่ตรงองค์วิตกวิจารค่ะแต่ว่ารอบเช้า จะมีอาการ ที่ มีองค์เจ็บขาขึ้นมาค่ะท่าน เป็นองค์เวทนาของฌานฤาษีค่ะเป็นรอบเช้า ค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับเพราะฉะนั้นทางแก้ของท่าน ทางแก้ของท่านก็คือหลังจากผ่านองค์นิวรณ์ห้าเนี่ยเอาอยู่แล้ว องค์วิตกวิจารนี่ก็เข้มแข็งแล้วอยู่ที่องค์วิตกวิจารอย่างเดียวเลย ยังไม่ต้องไปให้เขาสงบระงับวันนี้เป็นธรรมชาติไม่กระเจิดกระสนไม่ทุรนทุรายเดี๋ยวถึงเวลาเขาจะไปเขาเอง นะครับปล่อยเขาอยู่อย่างเงี้ยใช้กำลังอย่างเงี้ยใช้กำลังเงี้ยเขาจะเกิด เวทนาในฌานฤาษีเรื่องของเขาเราจะไม่สนใจแรงที่เราจะอยู่ตรงนี้เท่านั้น นะครับอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักเท่านั้นนะครับแต่อาการก็จะรู้ไปแบบที่ท่านกล่าวมาเนี่ยถูกต้องแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะดึงท่านเอาไว้ท่านไม่ไปท่านไม่ไปครับอยู่ตรงนี้แหละใช้กำลังอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ อยู่ในสภาวะของเสาเขื่อนเสาหลักให้ส่งสภาวะให้เป็นจิตตั้งอยู่ให้ได้ นะครับที่ปราศจาก สภาวะ <coughs> ขององค์นิวรณ์ห้า นะครับแล้วก็ อยู่ในความสงบขององค์วิตกวิจาร เพราะนั้นชาฤาษีเขาจะเกิดพังผูก็เรื่องเขาเราไม่สน นะครับเขาจะช้าจะเร็วเราไม่สนเราเดินมรรคอย่างเดียวแต่ให้มีสัมปชัญญะรู้อย่างเงี้ยถูกแล้ว รู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆรู้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องกลัวทั้งสิ้น นะครับเขาจะเจ็บเขาจะปวดเขาก็คือชาฤาษี ท่านออกจากสมาธิเมื่อไหร่เขาก็หายเมื่อนั้นท่านไม่ออกเขาก็ต้องหายถ้าท่านเดินมรรควิธี ทุกอย่างถูกต้องตามระบบพระองค์ นะเพราะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจเขาเราเยอะเดินอยู่อย่างนี้อย่างนี้ ตั้งสภาวะอยู่อย่างนี้ ทำให้จิตเป็นหนึ่งนั้น พอเข้าใจไหมอย่างนี้
เราเข้าใจท่านเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ก็ทั้งวันก็เพิ่มความเพียรเข้าไปนะครับตอนนี้เรามีกำลังพอแล้ว ที่จะไปซัดเขาได้ในการต่อไป ในกำลังตอนนี้เราก็ทรงสภาวะนี้อยู่ นะเอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ยังไม่มีคำถามเพิ่มเติมเจ้าค่ะน้อมกราบเจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เอาละนะ อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุท่านบุญดาสุโภไคผู้เดินในพระนาคามี
เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ